บนโลกแห่งนี้ หนัง เพลง เกม กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ใครก็ตามที่ใช้หรือครอบครองมันจะถูกฆ่าทิ้งในทันที Equilibrium ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี นึกถึงการประมูลรถมือสองต้อง TSIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ในศตวรรษที่ 21 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้น หลายปีต่อมา มนุษย์ที่เหลือรอดได้สร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ถึงแม้โลกจะพัฒนาไปอีกขั้น แต่จากการวิจัย นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า หากเกิดสงครามโลกขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันจะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องสูญสิ้น คนในโลกใหม่จึงวิจัย และพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะหยุดมัน หลังการวิจัยอย่างยาวนาน ในที่สุดพวกเขาก็รู้แล้วว่าจะหยุดการเกิดสงครามได้ยังไง และสิ่งนั้นคือการห้ามไม่ให้มนุษย์มีความรู้สึก เมื่อรู้แบบนั้น รัฐบาลของโลกใหม่จึงสั่งให้ทำลายสื่อทุกอย่างทิ้ง หนัง เพลง เกม ศิลปะ ทุกอย่างถูกทำลายทิ้งจนไม่เหลือซาก นอกจากนั้นประชาชนทุกคนยังต้องฉีดยาที่ชื่อว่าโปรเซียมในทุกๆวัน โปรเซียมจะเข้าไปให้คนคนนั้นไร้ความรู้สึก โลกแห่งนี้สงบสุขอย่างที่เขาหวังไว้ แต่มันก็แลกมาด้วยการที่มนุษย์ทุกคนแทบจะกลายเป็นหุ่นยนต์ ในกลุ่มจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยและลุกขึ้นต่อต้าน พวกเขาถูกตีตราว่าเป็นกบฏของโลกใหม่ ผู้นำสูงสุดของโลกใบนี้ถูกเรียกว่าท่านพ่อ เขาจะคอยสั่งการและเทศนาคำสอนให้กับประชาชน หน่วยงานที่คอยทำงานให้กับท่านพ่อคือกลุ่มบาทหลวง บนโลกนี้ บาทหลวงไม่ได้มีหน้าที่แค่เผยแผ่คำสอน แต่พวกเขามีหน้าที่ในการจัดการพวกกลุ่มกบฏ กลุ่มกบฏจะถูกจับไปทำให้ไร้ความรู้สึก แต่ถ้าหากขัดขืนหรือใช้กำลัง บาทหลวงจะมีสิทธิ์กำจัดกบฏทิ้งได้ในทันที บาทหลวงทุกคนจะได้รับการฝึกฝนการต่อสู้ขั้นสูงตั้งแต่เด็ก ดังนั้นจึงไม่มีกบฏคนไหนที่จะรอดจากเงื้อมมือของบาทหลวงไปได้ ชายคนนี้มีชื่อว่าจอห์น จอห์นคือบาทหลวงที่ได้ชื่อว่าเก่งกาจที่สุด ในปี 2072 ภรรยาของจอห์นถูกจับไปเผาทั้งเป็นเนื่องจากเป็นกบฏ จอห์นต้องเลี้ยงลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองนับจากนั้น เขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมภรรยาของเขาถึงต้องเลือกจะมีความรู้สึก ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน กลุ่มบาทหลวงเพิ่งได้รับข้อมูลที่ตั้งของพวกกบฏมา หน่วยงานของจอห์นรีบบุกไปที่นั่น กลุ่มกบฏใช้ปืนเข้าต่อสู้กับหน่วยงานของรัฐ หลังได้รับการยืนยันว่าพวกกบฏขัดขืน จอห์นกับคู่หูจึงถูกส่งเข้าไปในทันที จอห์นดับไฟที่อยู่ในห้องและบุกเข้าไป เขาใช้ทักษะที่ถูกฝึกมาอย่างดีฆ่าพวกกบฏทุกคนจนหมด หลังการตรวจสอบ พวกเขาพบว่าพวกกบฏกำลังจะเอาผลงานศิลปะอันล้ำค่าจากโลกเก่าไปซ่อน หนึ่งในนั้นมีภาพต้นฉบับของโมนาลิซาอยู่ แต่ที่โลกใบใหม่นี้ โมนาลิซาก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่ง จอห์นจึงสั่งให้หน่วยงานของเขาเผางานศิลปะทุกชิ้นทิ้งในทันที ระหว่างที่กำลังเดินทางกลับ จอห์นพบว่าคู่หูของเขาแอบหยิบหนังสือเล่มหนึ่งจากที่เกิดเหตุมา จอห์นถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ซึ่งคู่หูก็บอกว่าเขาก็กลัวว่าคนในหน่วยงานจะแอบหยิบมันไป หนังสือเล่มนี้ล้ำค่ามากในโลกเก่า เขาจึงจะเอามันไปเก็บที่ห้องเก็บหลักฐานด้วยตัวเอง จอห์นสงสัยในคำพูดของคู่หู หลังเสร็จงาน เขาจึงไปตรวจสอบว่าคู่หูของเขาได้เอาหลักฐานมาเก็บไหม ในรายงานไม่มีบันทึกเกี่ยวกับการเก็บหลักฐานนั้น จอห์นจึงตามไปหาคู่หูของเขาตามที่อยู่ใน GPS เขาพบว่าคู่หูของตัวเองกำลังอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้น จอห์นจึงกำจัดคู่หูของเขาทิ้งอย่างไม่ลังเล เช้าวันต่อมาระหว่างที่จอห์นกำลังจะฉีดโปรเซียม เขาเผลอทำหลุดมือโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จอห์นกำลังจะไปเบิกโปรเซียมอันใหม่ แต่ว่าตอนนั้นเอง แบลนคู่หูคนใหม่ของเขาก็ดันมารับพอดี มีงานด่วนเข้ามา จอห์นเลยไม่ได้ฉีดโปรเซียมในวันนั้น หน่วยงานของรัฐตรวจพบแหล่งกบดานใหม่ของพวกกบฏ แต่พอไปถึง จอห์นกลับเจอแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแมรี่ เขากำลังจะเค้นความจริงจากเธอ แต่ว่าตอนนั้นเอง จอห์นกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เขารู้สึกเห็นอกเห็นใจแมรี่ แบลนกำลังจะฆ่าแมรี่ทิ้งเพราะว่าเธอขัดขืน แต่ว่าจอห์นก็เข้ามาห้ามเอาไว้ จอห์นบอกกับแบลนว่าฆ่าเธอไปตอนนี้ก็เสียเปล่า เธอน่าจะมีข้อมูลของพวกกบฏที่เหลือ เขาจึงสั่งให้นำตัวเธอไปขังเพื่อสอบปากคำ จอห์นนำตัวแมรี่มาที่สำนักงาน เขาพยายามรีดความจริงจากเธอ แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงแมรี่ก็ไม่ยอมบอก เธอบอกว่าเขามันก็แค่หุ่นยนต์โง่ๆตัวหนึ่ง ชีวิตมันจะไปมีความหมายอะไรหากไร้ความรู้สึก ตอนนี้จอห์นไม่ได้ฉีดโปรเซียมมา2 วันแล้ว ความรู้สึกต่างๆของเขามันเริ่มกลับมา จอห์นล็อกแผ่นที่แปะหน้าต่างอยู่ออก เขาได้เห็นวิวภายนอกเป็นครั้งแรก มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน จอห์นกำลังจะไปฉีดโปรเซียมเพราะไม่อยากขัดคำสั่งของรัฐ แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจจะไม่ฉีดมัน วันต่อมาระหว่างการจับกุมพวกกบฏ จอห์นได้พบกับลูกหมาตัวหนึ่ง มันกำลังจะถูกฆ่า แต่จอห์นก็รู้สึกสงสารและแอบช่วยมันเอาไว้ เขาบอกว่าเขาจะเอามันไปส่งให้ทีมวิจัย ตอนนั้นเอง แบรนด์คู่หูของจอห์นก็เริ่มสงสัย จอห์นตัดสินใจไปเข้าพบหัวหน้าของเขา เขารู้สึกสงสัย กฎหมายสั่งให้จับกุมพวกกบฏไปลงโทษ แต่ทำไมพวกเขาถึงถูกฆ่าทิ้งแทน หัวหน้าบอกกับจอห์นว่ามันเป็นคำสั่งของท่านพ่อ และคำสั่งของท่านพ่อถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ความรู้สึกต่อต้านในใจของจอห์นจึงเริ่มก่อขึ้นนับแต่นั้น ในตอนกลางดึก จอห์นแอบเอาลูกหมาที่ช่วยเอาไว้มาปล่อย แต่ว่าตอนนั้นเอง หน่วยลาดตระเวนกลับมาแถวนี้พอดี หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนจำเขาได้ จอห์นเลยรอดตัวไป ทุกอย่างกำลังจะเรียบร้อย แต่ลูกหมาตัวนั้นกลับเห่าขึ้นมา พวกเขาพบลูกหมาอยู่ในท้ายรถของจอห์น หน่วยลาดตระเวนจึงจ่อปืนใส่เขา จอห์นไม่มีทางเลือก เขาจึงจัดการหน่วยลาดตระเวนทั้งหมดทิ้งในทันทีเพื่อปิดปาก วันต่อมาแบรนด์กับจอห์นถูกส่งไปจัดการกลุ่มกบฏที่เหลือ ตอนนี้จอห์นเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิด จอห์นเลยทำการช่วยกลุ่มกบฏในการหลบหนี เขาฆ่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นทิ้ง แต่หลังการต่อสู้จบลง จอห์นก็พบว่ากลุ่มกบฏถูกแบรนด์จับตัวได้แล้ว จอห์นกำลังจะฆ่าพวกเขาทิ้ง แต่กลุ่มกบฏก็ส่งสัญญาณบอกเขาว่าอย่า แบรนด์ส่งปืนให้เขาจัดการ แต่จอห์นก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ผลงานของเขา แบรนด์เลยทำการฆ่ากบฏทั้งหมดทิ้งด้วยตัวเอง จอห์นต้องพยายามเก็บความรู้สึกเอาไว้และเดินออกมา วันต่อมาหัวหน้าได้เรียกตัวจอห์นมาพบ เขาถามว่าทำไมจอห์นถึงพยายามช่วยเหลือพวกกบฏ จอห์นโกหกไปว่าเขาแค่จะล้วงความลับจากพวกนั้น จอห์นก็เลยรอดตัวไปได้ หลังจากนั้นจอห์นก็มาที่ห้องเก็บศพ เขานำของใช้ของคู่หูคนเก่ามาดู จอห์นพบกับเบาะแสของผู้นำกลุ่มกบฏ หลังตามเบาะแสนั้นมา จอห์นก็ได้พบว่ากลุ่มกบฏแอบอาศัยอยู่ใต้ดินมาตลอด หัวหน้ากลุ่มกบฏทดสอบเขา ซึ่งพวกเขาก็พบว่าจอห์นไม่ได้ฉีดโปรเซียมแล้วจริงๆ เป้าหมายของกลุ่มกบฏคือการโค่นล้มกลุ่มอำนาจเก่า พวกรัฐบาลมันหลอกลวง พวกเขาเรียกตัวเองว่าเป็นพวกรักสงบ แต่พวกมันกลับฆ่าคนที่เห็นต่างจากพวกมันเป็นว่าเล่น หลังได้ฟังเรื่องทั้งหมด จอห์นก็ตัดสินใจที่จะเอาด้วย ตอนนั้นเองแมรี่กำลังถูกนำตัวไปประหาร จอห์นพยายามจะเข้าไปช่วยเธอ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว แมรี่ถูกเผาทั้งเป็นทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด นั่นทำให้จอห์นไม่สามารถเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ได้อีก เขาเสียใจและร้องไห้ออกมา แบลนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจึงทำการจับกุมจอห์นในทันที ทุกอย่างกำลังจะจบลง แต่แบลนก็ต้องถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ว่าจอห์นเตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้ว เขาแอบสลับปืนของตัวเองกับแบลนเอาไว้ ปืนที่เขาใช้ฆ่าคนของรัฐบาลจึงเป็นของแบลนจอห์นบอกกับหัวหน้าว่าแบลนต่างหากที่เป็นคนทำและด้วยหลักฐานที่มัดตัว แบลนจึงถูกนำตัวไปลงโทษ หัวหน้าบอกกับจอห์นถึงแม้ว่าแบลนจะผิดด้วยหลักฐาน จอห์นก็ยังไม่หลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย เขาส่งหน่วยงานของรัฐไปค้นบ้านของจอห์นแล้ว และถ้าโปรเซสของเขามันไม่ถูกใช้ เขาเองก็จะถูกจับไปประหารเช่นเดียวกัน จอห์นรีบกลับไปที่บ้าน เขาพบว่าโปรเซมที่เขาไม่ได้ใช้ซ่อนไว้มันหายไป กลายเป็นว่าลูกชายเขาแอบเอามันไปซ่อน ลูกชายและลูกสาวของเขาไม่ได้ฉีดโปรเซียมเลย ตั้งแต่แม่ตายไป ลูกชายดีใจมากที่ในที่สุดพ่อของเขาก็ตาสว่าง หลังรอดพ้นจากคดี จอห์นกับกลุ่มกบฏก็ทำการเริ่มแผนการโค่นล้มกลุ่มอำนาจเก่า จอห์นแจ้งกับหัวหน้าว่าเขาจะกบฏกลุ่มสุดท้ายได้แล้ว กลุ่มกบฏถูกจับตัวไป จอห์นขอรางวัลกับหัวหน้าเป็นการเข้าพบกับท่านพ่อ ซึ่งโดยความดีความชอบของเขา ท่านพ่อก็ได้ตอบตกลง แต่เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่กลับรู้ถึงแผนการของจอห์น กลายเป็นว่าแบนยังไม่ถูกประหาร และยิ่งไปกว่านั้น ท่านพ่อตัวจริงได้ตายไปนานแล้วกฎที่ถูกสร้างขึ้นเป็นฝีมือของหัวหน้าบาทหลวง พวกมันทำตามอำเภอใจมาตลอด พอรู้ว่าสิ่งที่เขาเชื่อมาทั้งชีวิตมันเป็นเรื่องหลอกลวง จอห์นก็ถึงกับโกรธสุดขีด เขาชักปืนออกมาฆ่าทุกคนที่อยู่ในนั้น จอห์นบุกเข้าไปหาหัวหน้าพร้อมกับฆ่าเจ้าหน้าที่ทุกคนในตึก ในที่สุด จอห์นก็มาถึงห้องสั่งการของหัวหน้า จอห์นใช้ดาบจัดการเจ้าหน้าที่ที่เหลือ รวมถึงแบลนตอนนี้เหลือแค่จอห์นกับหัวหน้า หัวหน้าเคยเป็นบาทหลวงที่เก่งที่สุดก่อนจะเป็นจอห์น เขามีความคิดแบบสุดโต่ง หัวหน้าเลยสั่งฆ่ากบฏแทนการจับกลุ่ม ภรรยาของจอห์นที่ตายไปก็เป็นฝีมือของเขา จอห์นกับหัวหน้าเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ด้วยความที่จอห์นฝึกและปฏิบัติหน้าที่มาทั้งชีวิต เขาเลยเอาชนะหัวหน้ามาได้ จอห์นเข้าไปทำลาย AI ท่านพ่อที่ใช้หลอกลวงประชาชนทิ้ง ในที่สุด มนุษย์ก็ได้เจตจำนงเสรีกลับคืนมาจากรัฐบาลลวงโลก กลุ่มกบฏทำการฆ่ากลุ่มอำนาจเก่าทั้งหมดทิ้ง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ